ร่วมปฏิบัติการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิงค์ ซี แอนด์ อี ชนิดเม็ดฟูตาซันไลฟ์ คู่ซ่าปลาไพเรายังคงอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการกับการลงพื้นที่ช่วยเหลือคุณแม่เล็กวัยหกสิบเจ็ดปีที่ลูกสาวต้องการให้หมอปลาเข้ามาไขอาถรรพ์ปริศนาอาการและพฤติกรรมแปลกๆของคุณแม่ครับ
แม่ แม่
เขาก็จะแบบกูมาเอาบุญกูมาเอาบุญกูอยากได้บุญคือไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
นอกจากนี้ที่ผ่านมาคุณแม่เล็กได้เคยพยายามฆ่าตัวตายมาแล้วหลายครั้ง
ก็จะชอบโวยวายค่ะ แล้วก็ชอบแสดงให้หนูเห็นก็คือผูกคอแล้วก็โดดบ้าน
จากพฤติกรรมเหล่านี้ลูกสาวจึงร้องขอให้คู่ซ่าปลาไพลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบครับว่าร่างนี้ยังคงเป็นร่างของคุณแม่หรือใครมาสิงร่างของคุณแม่กันแน่ และเมื่อหมอปลาลงพื้นที่ได้ไม่นานก็เหมือนจะมีคำตอบแล้วล่ะครับ
พอเข้ามา เห็นหน้าคนป่วย รู้สึก ไม่ดี เขาชื่อเล่นชื่ออะไรนะ ยายเล็ก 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 ตาเขาไม่เห็นข้างหนึ่งเหรอ
เขาไม่ค่อยเห็นนะคะ
เขาหลับตา
เขาไปผ่าต้อมาแล้วเขาล้ม เขาก็เลยมองไม่เห็นเลย
ทรมานทุกอย่างเลยค่ะพี่ฟ้า
เว้ย เออเหมือนใครขี่คอเลยวะเฮีย ปวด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 คอมากเลย พี่เอาไงอ่ะผมเข้ามาผมไม่ดีเลยร่าง คนป่วยอ่ะ อันเนี้ยมันไม่ใช่ตัวของแม่เราแล้วนะ แต่มันมีวิญญาณ แล้วบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ผีตัวเดียวนะไม่ใช่ตัวเดียวนะ หลายคนนะ เมื่อกี้พอที่ลูกหลานเล่าว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยชอบฆ่าตัวเองเนี่ยอันนี้ผมเตือนนะ ใครที่ดูเทปเนี้ย ใครที่คิดสั้นฆ่าตัวเองแต่ไม่ตายเนี่ยจำไว้นะว่าคุณน่ะ ผีมันถือหัวคุณอยู่นะมันจะเป็นเฉพาะคนที่เคยฆ่าตัวตายแล้วไม่ตาย และจะทำให้คนใกล้ตัวเนี่ยคุณเองอ่ะเจอเหตุการณ์ ที่ไม่ ค่อยดี อันเนี้ยเป็นห่วงนะ เหมือนตอนเนี้ยเขานอนตายทั้งเป็นแต่เพียงแต่ยังมีลมหายใจซึ่ง ลูกลองคุยกันเองเลย ว่าเราจะเอาแบบไหนจะเอาให้แม่อยู่แบบนี้ต่อ หรือจะให้ผมทำพิธีให้แต่ถ้าผมทำพิธีให้ผมบอกแล้วว่า ไม่กี่วัน แม่ตาย คุณลองตัดสินใจกันก่อนนะผม ลองคุยกัน ผมบอกแล้วว่าเคสเนี่ย พอผมทำท่าจะแตกเขานิดเดียวอะเหมือนเหมือนอะไรมาเกาะเนี่ยผมปวดมากปวดร้าวแป๊บแล้วก็อ้วกออกมาเลย
ทำไมพี่ถึงบอกว่าไม่ได้มีแค่หนึ่งแค่ตัวเดียว
คือเขาเนี่ยคิดสั้นมาหลายครั้งแล้วเขาฆ่าตัวตายมาหลายครั้งแล้วคนที่ฆ่าตัวตายจำไว้ ผีมันจะถือหัวและจะทำให้พลังงานวิญญาณที่เขารอไปผุดไปเกิดเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ในร่างกายของคนคนนั้น
เมื่อกี้พี่สัมผัสได้มากกว่าหนึ่งใช่ไหม
บอกเลยว่าเคสเนี้ยมากกว่าหนึ่งเคสเนี้ยถ้าให้ผมช่วย ผมก็ ต้องมีตัวช่วย มากกว่ามือผมต้องใช้มีดหมอช่วย
ใช้มีดหมอเลยเหรอ
ครับ สรุปเรา
โอเคค่ะ
ยังไงอะ
โอเคค่ะ
เราพร้อมนะ
ค่ะ
เราทำใจไว้เบื้องต้นแล้ว
ค่ะ
วันนี้มันเหมือนเขา ตายทั้งเป็นมันเสียใจทีเดียวดีฝ่า
ใช่
ที่จะมาเห็นเขาทรมานอยู่แบบนี้ และเขาก็ไม่มีทางที่จะกลับมาเดินเหินได้ปกติแล้วอะ ผมให้พวกพี่นะทำพิธี ล้างเท้าแม่แล้วก็ขออโหสิกรรม อ่ะพันให้ผมหน่อยพันกับมีดรัดมีดไปเลย สักสามรอบอ่ะพี่ มาช่วยกัน ป้าอุบล กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออโหสิกรรมให้ผมด้วยนะ หลับ ให้สบายปล่อยวาง นะป้าอุบล ขออนุญาตนะ อ้าวคนนี้ร้องไห้เหรอ
คนเลี้ยงมาตั้งแต่
ใครเลี้ยงมา
นี่
อ๋อยายเลี้ยงหนูมา
เรียกยายว่าแม่
อันนี้ มันยายแกทรมานนะหนูนะหนูก็เห็นนะว่ายายแกทรมาน คือมันมันเหมือนยายแกตายทั้งเป็นอ่ะไม่ใช่ว่า ลุงอยากจะทำหรอก แต่ ไม่อยากให้ทรมานเข้าใจไหม เขาไม่รู้ แล้วว่าเขาคือใครตัวเนี้ยคือตัวของ อุบลตองอ่อนเนี่ยตอนนี้เขาไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
อย่าทำแม่กู อย่าทำแม่กู อย่าทำแม่กู
เกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวผู้แจ้งเรื่องช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับกับคู่ซ่าปลาไพ
ใจเย็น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 
แต่งตัวแปลกๆนะวันนี้
วันนี้ที่แต่งตัวแปลกๆเราจะบอกว่าเมียบอกว่าพี่ถ้าพี่แต่งเสื้อลายเนี่ยจะเหมือนมาริโอ
เหมือนมากค่ะ
ก็เหมือนจริงๆฮะ
หล่อมาก
เหมือนตอนที่มาริโอเขาใส่เสื้อ แล้วผมบอกเฮ้ยนั่นคุณก็เลิกกับผมไปอยู่กับมาริโอเมียก็ไม่ยอมอีก
หล่อมาก
ไม่ใช่ครับ เราจะบอกว่าเคสเนี้ยที่ผมแต่งตัวแบบนี้เนื่องจากว่าก่อนที่ผมจะมาเคสเนี้ย ผมไปขุดจอมปลวก เรียบร้อยฮะชุดขาวหมดเลย เหม็นกันทั้งคันนะเลยต้องใส่ชุดนี้แต่ชุดนี้นี่คือครั้งแรกนะ ที่ใส่ชุดลายดอกเนี่ยออกทีวีทุกอย่างเมียจัดสรร
เจอผีจริงเจอพี่ปลาผีปลอมเดี๋ยวเจอพี่ไพรบอกผีมึงกดไลค์แล้วสับตะไคร้ด้วย